สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YNJ Q&A Health ที่จะนำเสนอคำตอบจากข้อเท็จจริงทางการแพทย์ เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ อาการปวดท้องน้อยเป็นอาการที่ผู้หญิงหลายคนคุ้นเคย แต่บ่อยครั้งเราคิดว่าเป็นแค่การปวดประจำเดือนธรรมดาและมองข้ามไป แต่หากอาการปวดท้องน้อยนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ ปวดรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ หรือปวดต่อเนื่องยาวนาน มันอาจเป็นสัญญาณอันตรายของโรคทางนรีเวชที่สำคัญ คำถามวันนี้คือ อาการปวดท้องน้อยในผู้หญิงแบบไหนที่เรียกว่าเรื้อรัง และสัญญาณเตือนของโรคทางนรีเวชที่อันตรายมีอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจความแตกต่างระหว่างอาการปวดทั่วไป กับอาการปวดที่ต้องรีบปรึกษาแพทย์ตามหลักการแพทย์ครับ ส่วนที่ 1 การจำแนกอาการปวดท้องน้อยตามหลักการแพทย์ อาการปวดท้องน้อยหรือ pelvic pain คือความรู้สึกเจ็บหรือหน่วงบริเวณใต้สะดือลงไปจนถึงหัวเหน่า ซึ่งทางการแพทย์แบ่งเป็น 2 ประเภทหลัก ปวดท้องน้อยเฉียบพลัน หรือ acute pelvic pain ปวดรุนแรงเกิดขึ้นทันทีทันใด มักมีสาเหตุที่ชัดเจน เช่น การตั้งครรภ์นอกมดลูก ไส้ติ่งอักเสบ หรือภาวะรังไข่บิดขั้ว ซึ่งเป็นภาวะฉุกเฉินที่ต้องรักษาเร่งด่วน ปวดท้องน้อยเรื้อรัง หรือ chronic pelvic pain คืออาการปวดที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง หรือเป็นเป็นหายหายนานกว่า 6 เดือน และส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตประจำวัน อาการปวดประเภทนี้มักเกิดจากโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังของอวัยวะในอุ้งเชิงกราน ส่วนที่ 2 โรคทางนรีเวชสำคัญที่ซ่อนอยู่ภายใต้อาการปวดเรื้อรัง สาเหตุของอาการปวดท้องน้อยเรื้อรัง มักเกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์ โดยมี 3 โรคที่พบได้บ่อยและสำคัญที่สุดได้แก่ เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ และช็อกโกแลตซิสต์ ข้อเท็จจริงคือ เป็นภาวะที่เนื้อเยื่อที่บุอยู่ภายในโพรงมดลูก ไปเจริญเติบโตอยู่ภายนอก เช่น บริเวณรังไข่ กลายเป็นช็อกโกแลตซิสต์หรืออวัยวะอื่นในอุ้งเชิงกราน อาการ ปวดประจำเดือนรุนแรงกว่าปกติมาก ปวดหน่วงร้าวไปหลัง ก้นหรือขา และที่สำคัญคือ ปวดก่อนมีประจำเดือนนานขึ้น และปวดตลอดช่วงรอบเดือน หรือแม้แต่ปวดขณะไม่มีประจำเดือน เนื้องอกมดลูก หรือ myoma uterine ข้อเท็จจริงคือ เป็นเนื้องอกที่ไม่ใช่มะเร็งที่พบได้บ่อยในผู้หญิง มักเกิดบริเวณผนังมดลูก อาการ เนื้องอกขนาดเล็กมักไม่มีอาการ แต่หากก้อนใหญ่ขึ้นจะทำให้ประจำเดือนมามากผิดปกติ มีลิ่มเลือด หรือปวดหน่วงท้องน้อย เนื่องจากก้อนเนื้องอกกดเบียดกระเพาะปัสสาวะ หรือลำไส้ทำให้ปัสสาวะบ่อย หรือท้องผูก โรคอุ้งเชิงกรานอักเสบ หรือ Pelvic Inflammatory Disease PID ข้อเท็จจริงคือ เป็นการติดเชื้อแบคทีเรียที่ลุกลามจากช่องคลอด หรือปากมดลูก ไปยังมดลูก ท่อนำไข่ และรังไข่ มักเกิดจากการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ที่ไม่ได้รับการรักษา อาการ หากเป็นเรื้อรังจะทำให้ปวดท้องน้อยหน่วงๆ มีตกขาวผิดปกติ มีกลิ่นเหม็น หรือปวดขณะมีเพศสัมพันธ์ และอาจนำไปสู่ภาวะมีบุตรยากได้ ส่วนที่ 3 สัญญาณอันตรายที่ต้องรีบพบแพทย์ หากอาการปวดท้องน้อยของคุณมีอาการเหล่านี้ร่วมด้วย ไม่ว่าจะปวดเรื้อรังหรือปวดเฉียบพลัน ต้องรีบพบสูตินรีเวชทันที ปวดเฉียบพลันและรุนแรงมาก ปวดร่วมกับมีไข้สูง หนาวสั่น หรือคลื่นไส้อาเจียน มีเลือดออกผิดปกติจากช่องคลอด หรือตกขาวผิดปกติมีกลิ่น อาการปวดไม่ดีขึ้นเลยภายใน 3 วัน แม้จะรับประทานยาแก้ปวดแล้วก็ตาม มีอาการเวียนศีรษะ หน้ามืด หรือหมดสติร่วมด้วย สงสัยภาวะตกเลือดในช่องท้อง การตรวจอัลตราซาวด์มดลูกและรังไข่ สามารถช่วยวินิจฉัยโรคเหล่านี้ได้อย่างแม่นยำ สรุปและ Take away เพื่อสรุปข้อเท็จจริงสำคัญเกี่ยวกับภาวะปวดท้องน้อย อาการปวดท้องน้อยเรื้อรัง คืออาการปวดที่นานเกิน 6 เดือน ไม่ควรเพิกเฉย เพราะมันเป็นสัญญาณของโรคทางนรีเวชที่สำคัญ เช่น เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ เนื้องอกมดลูก และอุ้งเชิงกรานอักเสบ หากมีอาการปวดรุนแรง มีไข้ หรือเลือดออกผิดปกติ ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัย เพราะการรักษาโรคเหล่านี้ได้เร็ว จะช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่ร้ายแรงเช่น การมีบุตรยาก หรือการติดเชื้อในช่องท้องได้ ถ้าเนื้อหาในตอนนี้เป็นประโยชน์ และคุณมีคำถามอื่นๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพตามหลักข้อเท็จจริงทางการแพทย์ อย่าลืมกดติดตามช่อง YNJ Q&A Health เพื่อไม่ให้พลาดทุกคำตอบจากเรา การใส่ใจสัญญาณเตือนจากร่างกาย โดยเฉพาะอาการปวดท้องน้อยที่ผิดปกติ เป็นก้าวแรกสู่การมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ